ก็จะมัดเช็ครายละเอียดทุกจุดทุกมุมเลยนะคะว่ามีการมัดครบหรือยังตรวจสอบดีหรือยังนะคะจุดไหนนะคะอะไรยังไงนะคะขอบคุณค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเหมือนเหมือนที่เรามาทำ creator นะคะ มันไม่ได้มาง่ายๆนะคะทุกทุกสิ่งทุกอย่างจะต้อง ผ่านการ เขาแบบนี้เขาแบบเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีการผูกเหล็กด้านข้างของแบบนะคะเพื่อยึดไว้นะคะก่อนที่เราจะทำการเทนะคะพนักงานก็ จะมัดเช็ครายละเอียดทุกจุดทุกมุมเลยนะคะว่ามีการมัดครบหรือยังตรวจสอบดีหรือยังนะคะจุดไหนนะคะอะไรยังไงนะคะก็เราก็ทำตามแบบเลยค่ะพนักงานก็จะไล่รีเช็คนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดพื้นกันนะคะ ตามซอกตามนะคะเขาแบบแล้วก็มัดเหล็กนะคะ มัดไปเรื่อยๆเส้นต่อเส้นเลยนะคะไม่ได้ว่าไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะกว่าจะได้มาแต่ละจุดกว่าจะได้เทปูนแต่ละครั้งนะคะนะคะก่อนที่เราจะทำการเทปูนนะคะหลังจากนั้นเราก็รีเช็คประมาณนี้เลยค่ะเช็คไปเรื่อยๆเลยนะคะว่าถูกต้องครบหรือเปล่านะคะถ้าครบ นะคะเขาแบบแล้วก็มัดเหล็กนะคะ มัดไปเรื่อยๆเส้นต่อเส้นเลยนะคะไม่ได้ว่าไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะกว่าจะได้มาแต่ละจุดกว่าจะได้เทปูนแต่ละครั้งนะคะ บุญค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเหมือนเหมือนที่เรามาทำ creator นะคะ มันไม่ได้มาง่ายๆนะคะทุกทุกสิ่งทุกอย่างจะต้อง ผ่านการนะคะต้องมัดต้องยึดนะคะตามแบบนะคะ ให้ถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเหมือนเหมือนที่เรามาทำ creator นะคะ มันไม่ได้มาง่ายๆนะคะทุกทุกสิ่งทุกอย่างจะต้อง ผ่านการ ออกแบบจากความคิดของเรานะคะผ่านความตั้งใจนะคะผ่านแนวคิดนะคะแล้วก็มีการปรับปรุงนะคะวางแผนนะคะว่าจะต้องทำยัง บุญค่ะ บุญค่ะ ออกแบบจากความคิดของเรานะคะผ่านความตั้งใจนะคะผ่านแนวคิดนะคะแล้วก็มีการปรับปรุงนะคะวางแผนนะคะว่าจะต้องทำยังทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเหมือนเหมือนที่เรามาทำ creator นะคะ มันไม่ได้มาง่ายๆนะคะทุกทุกสิ่งทุกอย่างจะต้อง ผ่านการไงหนึ่งสองสามนะคะเพื่อจะให้ได้ออกมาใน สิ่งที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปได้นะคะอันนี้ก็เราก็คล้ายๆกันเลยนะคะก็ทำตามแบบเลยค่ะพนักงานก็จะไล่รีเช็คนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดพื้นกันนะคะ ตามซอกตามเขาแบบนี้เขาแบบเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีการผูกเหล็กด้านข้างของแบบนะคะเพื่อยึดไว้นะคะก่อนที่เราจะทำการเทนะคะพนักงานก็ ค่ะวันนี้ก็พามาชมนะคะการมัดเหล็กนะคะเราจะตรวจสอบก่อนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเข้าแบบไว้นะคะอันนี้ก็เป็นไงหนึ่งสองสามนะคะเพื่อจะให้ได้ออกมาใน สิ่งที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปได้นะคะอันนี้ก็เราก็คล้ายๆกันเลยนะคะ มุมนะคะใครยังไม่เคยเห็น งานมัดเหล็กนะคะอันนี้ก็เข้าแบบแล้วนะ ค่ะวันนี้ก็พามาชมนะคะการมัดเหล็กนะคะเราจะตรวจสอบก่อนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเข้าแบบไว้นะคะอันนี้ก็เป็น มุมนะคะใครยังไม่เคยเห็น งานมัดเหล็กนะคะอันนี้ก็เข้าแบบแล้วออกแบบจากความคิดของเรานะคะผ่านความตั้งใจนะคะผ่านแนวคิดนะคะแล้วก็มีการปรับปรุงนะคะวางแผนนะคะว่าจะต้องทำยังไง ค่ะวันนี้ก็พามาชมนะคะการมัดเหล็กนะคะเราจะตรวจสอบก่อนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเข้าแบบไว้นะคะอันนี้ก็เป็น ก็จะมัดเช็ครายละเอียดทุกจุดทุกมุมเลยนะคะว่ามีการมัด ครบหรือยังตรวจสอบดีหรือยังนะคะจุดไหนนะคะอะไรยังไงนะคะก็เราก็ทำตามแบบเลยค่ะพนักงานก็จะไล่รีเช็คนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดพื้นกันนะคะ ตามซอกตาม นะคะเขาแบบแล้วก็มัดเหล็กนะคะ มัดไปเรื่อยๆเส้นต่อเส้นเลยนะคะไม่ได้ว่าไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะกว่าจะได้มาแต่ละจุดกว่าจะได้เทปูนแต่ละครั้งนะคะเขาแบบนี้เขาแบบเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีการผูกเหล็กด้านข้างของแบบนะคะเพื่อยึดไว้นะคะก่อนที่เราจะทำการเทนะคะพนักงานก็ออกแบบจากความคิดของเรานะคะผ่านความตั้งใจนะคะผ่านแนวคิดนะคะแล้วก็มีการปรับปรุงนะคะวางแผนนะคะว่าจะต้องทำยังไงนะคะก่อนที่เราจะทำการเทปูนนะคะหลังจากนั้นเราก็รีเช็คประมาณนี้เลยค่ะเช็คไปเรื่อยๆเลยนะคะว่าถูกต้องครบหรือเปล่านะคะถ้าครบ นะคะเขาแบบแล้วก็มัดเหล็กนะคะ มัดไปเรื่อยๆเส้นต่อเส้นเลยนะคะไม่ได้ว่าไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะกว่าจะได้มาแต่ละจุดกว่าจะได้เทปูนแต่ละครั้งนะคะ ไงหนึ่งสองสามนะคะเพื่อจะให้ได้ออกมาใน สิ่งที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปได้นะคะอันนี้ก็เราก็คล้ายๆกันเลยนะคะก็ทำตามแบบเลยค่ะพนักงานก็จะไล่รีเช็คนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดพื้นกันนะคะ ตามซอกตาม